นี่
โอ้ย
ลูกที่หนึ่งนะครับลูกที่หนึ่งนะครับ
โอ้ได้จริงเหรอวะเนี่ย
ลูกที่หนึ่งนะครับ ทีลูกลูกที่สองครับ ไปครับ กลางคาน
เฮ้ย
อีกลูกเดียว อีกลูกเดียวลูกภารกิจสำเร็จครับพร้อม ไปครับ
เป็น กระจาย
ที่หนึ่ง
กระจาย
พี่ขอแถมขอแถม ขอลูกสี่ลูกลูกสี่
ลองลองดูที่ลองดูดิ
ลูกสี่ลูกสี่
ลองดูที่จะโดนจะโดนสักกี่ทีเอา
ลูกสี่นะลูกนะ เชิญครับ
ไปลูกไปลูก
ให้
ทีนี่ดี
ลูก ไปลูก
พี่ลูก ขอลูกห้าขอลูกห้า
เออจะบ้าละมั้ง
เรียบร้อยห้าลูก
สุดยอด
ห้าลูกติด
ผมขออีกลูก
อ่ะ
โอ้ย
อะไรครู
อะไรกันนะกันนะเด็กมันได้แล้ว
ไม่ขออีกลูกครูโอ
ไอ้ไอ้ลูกไอ้ลูกไอ้ลูก
้
พร้อม
เฮ้ย
ไปครับ
ยอมยอม ยอม
สุด
ยอม ยอมจริงๆยอมยอมยอม
ยอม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 
ยอมไหมครับ
ยอมฮะ
ยอม
ภารกิจแรกพา
เดี๋ยว กูขอ
ไม่ที่ยังว่าผมอยู่เลยครู
ที่พวกแกยังขอได้เลย
คุณต้องการยังไงครับ
ครูขอให้ ชนเสาค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวครับครูเดี๋ยวครูครับครูครับ
เมื่อกี้ยังห้ามเราอยู่เลย
เมื่อกี้ยัง ครูเมื่อกี้ครูยังด่ายังตำหนิพวกหนูอยู่เลยครับครู
ครูเป็นคนใจบาปหยาบช้าค่ะ
ตายแล้ว
ครูอยากดูค่ะ
เออเอาเอา
คือ เราเราตกลงกับน้องชนคานอย่างเดียวพี่ลูกเสาเนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งอย่างนี้
ครับ
เทียบกับคานอะไรง่ายยากกว่ากัน
เสาครับ
ง่ายหรือยาก
เสาง่ายครับ
เฮ้ย อะไร
ประจำที่ลูกประจำที่
จริงเหรอ
นี่ดูถูกครูเงาะเลยนะฮะ
นี่ หยามเหยียดความพยายาม
พี่ชนเสานะลูก
ครับ ครับ
พร้อม ไปลูก
เห็นไหม เห็นไหม เพราะเราเชื่อในความสามารถของน้อง
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมฮะเยี่ยมฮะ